สวัสดีค่ะ เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและคณะครูที่หนูเคารพรักทุกท่าน และสวัสดี น้องๆไม่น่ามี โอเคค่ะ ผมนายอุดมศักดิ์รู้สึกดีใจมากและเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่ได้ความไว้วางใจจากคุณครูศาสตราที่ให้พูดกล่าวความอำลาสถาบันและแสดงความรู้สึกในวันอำลาสถาบันนี้ โอเค เอ่อ ในที่ผ่านมาบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มหนึ่งแต่บางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มสี่ถึงมหก ทุกคนผ่านเวลา ของตนเองมาโดยเฉพาะของแต่ละบุคคล มันเต็มไปด้วยความ รู้สึก ที่มันดีนะมันดีอ่ะ นี่ผมคิดว่ามันเป็นความทรงจำที่มันล้ำค่าสำหรับพวกเราอยู่แล้วอ่ะ มันคือบั้นปลายในมัธยม แต่บางคนก็อาจจะแบบคิดว่า บางคนก็มีความคิดเป็นของตนเอง คือเราอาจจะชอบบางครูบางคน หรืออาจจะไม่ชอบ มันก็สิทธิ์ของพวกเราแต่แต่ผมเชื่อว่าทุกคนครูทุกคนเปลี่ยนไปด้วยความสามารถอยู่แล้วแหละ ความเมตตาและความหวังดีให้พวกเรา ในโรงเรียนแห่งนี้เราได้ทั้งความรู้และประสบการณ์ที่นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไปประกอบอาชีพหรือไปเรียนในระดับที่สูงขึ้น หลายปีแห่งความทรงจำที่ไม่มี ไม่น่าลบเลือนจากใจได้ ว้าว แต่แต่ขณะเดียวกันมันก็ใจหายเนาะมันก็ไม่ได้เจอกันแล้วมัน มันก็จากแล้วแหละเดี๋ยวเหลือสองปีครึ่งมันก็ นั้นแล้วแหละคงมีโอกาสเนาะที่เราได้พบกัน เราก็อยากใช้วันนี้ให้คุ้มที่สุดถ่ายรูปเยอะๆนะเดี๋ยวจะไม่ถ่ายแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจบไปอ่ะ ก็ติดต่อกันบ้างมันมันก็มีช่องทางไม่ต้องลบหรอกปพปคอ่ะ เฟซจะเล่นกันบ้างเราก็เล่นเป็นนะเฟซ โอ้ มีก็คงมีโอกาสได้พูดเพียงเท่านี้ นะคะ ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ทุกท่านและมอบทั้งความรู้และความรักแก่พวกเราตลอดมา ท่านไม่เพียงสอนแค่วิชาการแต่ยังสอนวิชาชีวิต สอนให้เรากลายเป็นคนที่มีคุณธรรม และพร้อมจะเผชิญโลกภายนอก จากนี้ไปเส้นทางชีวิตของพวกเราจะเปลี่ยนไปตามทางที่เลือกเดิน แต่ขอให้พวกเรามีความกล้าหาญเผชิญหน้ากับอนาคต และอย่าลืมว่าเราจะไม่มีวันเดินเพียงลำพัง ขอบคุณค่ะ